เอาละครับกราศีผมมาพบกันแล้วผมรับนิยายระบบคัดลอกพรสวรรค์นะครับผมวันนี้เป็นตอนที่ 2547 ถึงตอนที่ 2548 นะครับผมเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานเลยดีกว่าครับ ภายใต้ผลลัพธ์ของพลังงานจากไข่มุกชางเหอกระดูกแห่งนั้นที่สุดท้ายของเย่เทียก็เริ่มเสร็จสิ้นการเปลี่ยนกระดูกขั้นที่สี่เวลาที่ผ่านไปให้ช้าและกระดูกแห่งนั้นที่สุดท้ายในที่สุดก็สามารถเปลี่ยนแปลงกระดูกขั้นที่สี่ได้เสร็จสมบูรณ์ตุ้มกระดูกแห่งนั้นจำนวนเต็มไปทั่วในร่างกายของเขาได้ถูกเปลี่ยนแปลงเป็นขั้นที่สี่ได้ทั้งหมดและรากฐานกระดูกของเย่เทียก็เริ่มทำการยกระดับเช่นกันและร่างกายทั้งหมดของเขาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาพลังงานที่ไร้ที่สิ้นสุดรอบตัวของเขาได้หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเย่เทียทำให้พละกำลังของเขานั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเวลาได้ผ่านไปนานพอสมควรรากฐานการนำเพาะของเย่เทียได้เข้าสู่ขอบเขตการเปลี่ยนกระดูกสี่ขั้นอย่างสมบูรณ์และความแข็งแกร่งของเขาก็ได้ยกระดับไปถึงขอบเขตที่น่าสะพรึงกลัวความแข็งแกร่งของเราในตอนนี้มันดูราวว่าขอบเขตการแปลงกระดูกขั้นที่6และขั้นที่7เจ้าหุ่นยนต์ดูเป็นเพียงขอบเขตการแปลงกระดูก6ครั้งในตอนนี้เขาไม่ได้เป็นคู่ต่อสู้ของเราอีกต่อไปเย่เทียนได้คิดกับตัวเองดังนั้นในเวลานี้เย่เทียนจะทำการค้นหาร่องรอยของเจ้าหุ่นยนต์ดูแต่เมื่อทำการตรวจสอบดูรอบๆเขานั้นก็ไม่พบหรือมันไปก่อนแต่หลังจากที่ต้องเผชิญหน้ากันต่อไปเราจะทำการสังหารมันซะเย่เทียนเตรียมตัวที่จะไปยังสถานที่แห่งอื่นเมืองปีศาจโบราณอันเป็นนิรันดร์ที่แห่งนี้ถือว่าเป็นแหล่งการค้าที่ใหญ่ที่สุดภายในบริเวณนี้แต่มันดูไกลจากที่นี้สักหน่อยและเส้นทางนั้นก็มีความอันตรายก่อนหน้านี้เจ้าแห่งชนเฉินได้กล่าวถึงเมืองปีศาจโบราณนิรันดร์แต่สถานที่ดังกล่าวมันดูไกลมากเกินไปและดูห่างจากอาณาจักรจางเฮอไปอย่างมากดังนั้นเจ้าเมืองชนเฉินจึงไม่คุ้นเคยกับที่แห่งนั้นเย่ที่ได้มุ่งหน้าไปยังเมืองปีศาจโบราณนิรันดร์โดยได้ทำการเคลื่อนไหวทางตอนเหนือณทะเลแห่งความโกลาหลเจ้าแห่งมังกรที่แท้จริงได้เดินทางกลับมาด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสและแดนนั้นขอบเขตกระไปกระดูก็ได้ทำการกล่าวถามขึ้นมาเจ้าแห่งมังกรที่แท้จริงท่านไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมข้าไม่ได้เป็นอะไรข้ายังไม่ตกตายหรอกเจ้าแห่งมังกรที่แท้จริงได้ทำการตอบกลับเจ้าแห่งมังกรที่แท้จริงเจ้าแห่งความสับสนอยู่ในที่แห่งใดกันผู้นำชีหวงได้ทำการกล่าวถามข้าเองก็ไม่รู้เจ้าแห่งมังกรที่แท้จริงได้ทำการไสหัวปฏิเสธข้าได้ทำการแยกจากเจ้าแห่งความสับสนตั้งแต่เข้าสู่ดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์แล้วเจ้าแห่งมังกรที่แท้จริงท่านได้รับบาดเจ็บที่นี้ได้อย่างไร ขอบเขตกระไดประกดูได้ทำการเอ่ยถามเช่นนี้ขึ้นมาข้าได้เผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายนิรันดร์และได้รับบาดเจ็บถ้าหากไม่ใช่เพราะโชคช่วยข้าก็คงจะไม่สามารถมีมาได้เจ้าแห่งมังกรที่แท้จริงได้กล่าวขึ้นมาท่านช่วยบอกข้อมูลเกี่ยวกับดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ให้พวกเราฟังได้หรือไม่ขอบเขตกระไดเป็นกระดูกเหล่านี้ต่างก็อยากรู้อยากเห็นเรื่องราวดังกล่าวได้สิข้าจะทำการแลกเปลี่ยนทรัพยากรกับข้อมูลที่ข้ามีเจ้าแห่งมังกรที่แท้จริงได้กล่าวขึ้นมาในตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บเราจะต้องพักฟื้นเป็นเวลานานดังนั้นมันจึงสมเหตุสมผลที่เขาจะใช้ข้อมูลเพื่อทำการค้นหาทรัพยากรได้แน่นอนพวกข้าตกลงมันไม่ได้มีการขาดแคลนทรัพยากรสำหรับขอบเขตกระไดเป็นกระดูกเหล่านี้ดังนั้นพวกเขาทั้งหมดจึงเห็นด้วยในเวลาต่อมาขอบเขตกระไดเป็นกระดูกเหล่านี้ได้ใช้ทรัพยากรบางส่วนในการแลกเปลี่ยนข้อมูลจากเจ้ามังกรที่แท้จริงแต่ร่างกายเคารพทั้งสามของเย่เทียนไม่ได้ทำเช่นนั้นเขารู้ว่าเจ้ามังกรที่แท้จริงไม่ได้มีข้อมูลมากมายนักและมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรมากมายต่อเย่เทียนดังนั้นเขาจึงไม่สนใจข้อมูลเหล่านี้หลังจากนั้นไม่นานขอบเขตกระไดกระดูกทั้งหมดก็ได้ร่วงรู้ข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับดินแดนแห่งนิรันดร์และพวกเขาก็เริ่มที่จะลังเลที่จะเข้าไปทีละคนและสุดท้ายแต่พวกเขาก็ไม่กล้าเดินทางเข้าไปณเมืองปีศาจโบราณนิรันดร์เย่เทียนได้ทำการเดินทางมาต่อเนื่องในที่สุดก็เดินทางมาถึงในขณะนี้ได้มีร่างหนึ่งซึ่งปกคลุมไปด้วยหมอกสีม่วงและดวงตาสีเลือดจำนวนเบ็ดบัวบังเอิญเดินทางผ่านมาเย่เทียนทำเพียงจ้องมองไปที่อีกฝ่ายแต่ร่างกายของเขาก็เหมือนกับถูกแช่แข็งและเป็นเรื่องยากไปอย่างมากที่จะทำการขึ้นไปแต่อีกฝ่ายไม่ได้ทำการโจมตีเขามันรีบออกไปในทันทีเป็นสิ่งวิธีน่าสะพรึงกลัวแค่เกรงว่ามันคงจะเป็นขอบเขตกระเป็นกระดูกเข้าข้างและมันไม่ใช่ผู้บุกตนจากพรสวรรค์ในการเข้ารอบของเขาเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ของอีกฝ่ายพอหมอกโลหิตเย่เทียนได้ทำการคัดลอกพรสวรรค์บำเพ็ญโปตาของอีกฝ่ายมาอีกดูและในระหว่างการเดินทางเขาก็ได้ทำการคัดลอกพรสวรรค์ของสไลโปตาที่เขาพบในทันทีซึ่งพวกมันล้วนแต่ครอบครองพรสวรรค์บำเพ็ญโปตาในทุกวันนี้เย่เทียนมีพรสวรรค์บำเพ็ญโปตาอยู่ในร่างกายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและศักยภาพรากฐานของเขานั้นก็น่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันเข้าเมืองปีศาจโบราณนิรันดร์ก่อนเย่เทียนได้นางเข้ามาภายในเมืองปีศาจโบราณนิรันดร์ในที่แห่งนี้มีผู้ฝึกตนและยังมีสัตว์ร้ายนิรันดร์อยู่บางส่วนต่อมาเย่เทียนก็ได้เรียนรู้ว่าสัตว์ร้ายนิรันดร์เหล่านี้มันมีคุณสมบัติพิเศษบางอย่างซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไม พวกมันได้รับอนุญาตให้เข้าไปในเมืองปีศาจโบราณนิรันดร์เมืองปีศาจโบราณนิรันดร์เป็นสถานที่ที่มีความยุติธรรมสำหรับการค้าขายแต่การแลกเปลี่ยนใดๆก็ตามมันก็จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียม 1% ให้กับเมืองปีศาจโบราณนิรันดร์ค่าธรรมเนียมนี้มันไม่ได้ถูกและมันก็ไม่ได้แพงอย่างน้อยเมืองปีศาจโบราณนิรันดร์ก็สามารถรับประกันว่าการแลกเปลี่ยนของคุณจะราบรื่นและจะไม่มีปัญหาใดๆและในเมืองปีศาจโบราณนิรันดร์มันก็ยังมีสกุลเงินอีกด้วยทองคำนิรันดร์ทรัพยากรอย่างทองคำนิรันดร์ถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากมายในดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ทรัพยากรประเภทนี้มันมีประโยชน์หลายอย่างยกตัวอย่างเช่นคุณสามารถใช้มันในการขัดเกลาอาวุธสร้างรูปแบบไข้กลซ่อมแซมบาดแผลที่มาจากรูปแบบรากฐานและใช้ในการเปลี่ยนแปลงกระดูกแทนนั้นมันถือได้ว่าเป็นทรัพยากรสากลทองคำนิรันดร์มันยังแบ่งระดับออกเป็นทองคำนิรันดร์ระดับต้นทองคำนิรันดร์ระดับกลางและทองคำนิรันดร์ระดับสูงในบรรดาของพวกมันทองคำนิรันดร์ระดับต้นและทองคำนิรันดร์ระดับกลางมีหมุนเวียนอยู่เป็นจำนวนมากและทองคำนิรันดร์ระดับสูงมันกลับหายากมากเกินไปสำหรับขอบเขตการแปลงกระดูกขั้นที่ 6 และขั้นที่ 7 นั้นพวกมันล้วนแต่เป็นสมบัติล้ำค่าไปอย่างยิ่งและในตอนนี้เย่เทียนมีทองคำนิรันดร์อยู่ในการครอบครองแต่เขายังไม่สามารถใช้มันในการแลกเปลี่ยนได้เพราะจำนวนของมันไม่เพียงพอเราจะต้องขายทรัพยากรบางส่วนเย่เทียนได้คิดกับตัวเองในเวลาต่อมาเขาเดินทางเข้าไปหาร้านค้าขนาดใหญ่ที่ดำเนินการโดยเหล่าผู้ฝึกตนเขาสังเกตของในร้านค้าและทำการสอบถามถึงราคาของทรัพยากรอื่นๆเย่เทียนพบว่าร้านค้าแห่งนี้ได้ขายไข่มุกช้างเฮออีกด้วยแต่ราคาที่จะซื้อไข่มุกช้างเฮอนั้นคือ 3,000 เหรียญทองนิรันดร์ระดับกลางถ้าหากพิจารณาจากทองคำนิรันดร์ระดับกลางที่เทียบมูลค่ากับทองคำนิรันดร์ระดับต้นคือต่อ 1,000 เหรียญไข่มุกช้างเฮอก็มีค่าเท่ากับทองคำนิรันดร์ระดับต้นจำนวน3 ล้านเหรียญซึ่งมีมูลค่าที่สูงมากทีเดียวแต่แน่นอนว่าเย่เทียนจะไม่ขายไข่มุกช้างเฮอที่เขามีเพราะไข่มุกช้างเฮอที่เขาได้รับมันนั้นมันมีความยากลำบากไปอย่างมากเขาจะใช้มันในการยกระดับขั้นต่อไปจากการคำนวณของเขาแล้วไข่มุกช้างเฮอนั้นยังคงมีประโยชน์ต่อการยกระดับของขอบเขตการเปลี่ยนกระดูกขั้น 5ในท้ายที่สุดเย่เทียนต้องจัดการกับทรัพยากรบางส่วนที่มีประโยชน์น้อยกว่าในร่างกายของเขาแม้พวกมันจะไม่มีประโยชน์มากมายนักแต่ทรัพยากรเหล่านี้มันก็มีความเหมาะสมสำหรับขอบเขตการเป็นกระดูกเช่นกันไม่เช่นนั้นมันคงจะไม่ถูกขายในร้านค้าแห่งนี้ ในท้ายที่สุดทรัพยากรเหล่านี้ก็ได้ถูกขายไปในราคาที่มากกว่า 5,000 ทองคำนิรันดร์ทรัพยากรมากมายมีมูลค่าเพียงแค่5ทองคำนิรันดร์แต่ไข่มุกจางเหอเพียงแค่1เม็ดมีมูลค่ามากถึง3 ล้านเหรียญทองคำนิรันดร์ไม่มีน่าไปใจเลยที่เจ้าแห่งยนต์ดูจะทำการลงมืออะไรแบบนั้นกับข้าเย่เทียนได้คิดกับตัวเองเพราะในท้ายที่สุดถ้าหากมันประสบความสำเร็จโดยการที่คุณสามารถคว้าเอาไข่มุกชางเหอมาได้สำเร็จนั่นจะเป็นกำไรมหาศาลแม้ว่าคุณจะไม่สามารถใช้งานมันได้แต่คุณก็สามารถขายมันได้และได้รับทองคำนิรันดร์จำนวนมหาศาลหลังจากที่ได้รับทองคำนิรันดร์มากมายขนาดนี้เขาจะสามารถเช่าสถานที่ที่ทำการฝึกฝนในเมืองปีศาจโบราณนิรันดร์ได้นอกจากนี้ในเมืองปีศาจโบราณนิรันดร์ยังจำเป็นจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอีกด้วยถ้าหากไม่จ่ายค่าธรรมเนียมเป็นเวลานานรูปแบบค่ายกลของเมืองปีศาจโบราณนิรันดร์จะสามารถรับรู้ได้ซึ่งมันจะทำให้เมืองปีศาจโบราณนิรันดร์ทำการกีดกันและไม่อนุญาตให้เข้ามาสำหรับเย่เทียนสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการเรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับดินแดนความเป็นนิรันดร์เย่เทียนได้ทำการสอบถามข้อมูลมากมายในเมืองปีศาจโบราณนิรันดร์อยู่ตลอดเวลาและเขาได้ทำการสอบถามเกี่ยวกับทรัพยากรที่สามารถช่วยให้เขาทำการเปลี่ยนแปลงกระดูกในนั้นได้อีกด้วยในตอนนี้ผลลัพธ์ของห้องเดียวต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลโบราณที่มีต่อเขานั้นมันอ่อนแอไปอย่างมากแม้ว่ามันจะมีประโยชน์อยู่แต่มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้การดัดแปลงกระดูกขั้นที่ห้าเสร็จสมบูรณ์ทั่วทั้งร่างกายของเขาดังนั้นเขาจึงต้องการค้นหาทรัพยากรอื่นๆในดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์เพื่อทำการฝึกฝนกระดูกแหนันของเขาต่อไปเย่เทียนใช้เวลาไม่นานมากนักในการสอบถามเกี่ยวกับทรัพยากรที่พบได้ทั่วไปในดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ซึ่งมันก็คือน้ำสีทองแห่งความเป็นนิรันดร์น้ำสีทองแห่งความเป็นนิรันดร์มันสามารถแปลเป็นกระดูกไหหนานได้และให้ผลลัพธ์ที่ดีไปอย่างมากแต่แน่นอนว่ามันยังมีสมบัติอื่นๆที่สามารถแปลเปลี่ยนกระดูกไหหนานของเขาได้แต่สิ่งที่รับมาง่ายที่สุดก็คือน้ำสีทองแห่งความเป็นนิรันดร์ยกตัวอย่างเช่นในเมืองปีศาจโบราณนิรันดร์คุณสามารถซื้อขายน้ำสีทองแห่งความเป็นนิรันดร์ได้แต่มันมีราคาที่แพงไปอย่างมากขวดน้ำสีทองแห่งความเป็นนิรันดร์มันต้องใช้ทองคำนิรันดร์ระดับต้นทั้งหมด100,000เหรียญซึ่งเป็นราคาที่สูงและเขาไม่สามารถซื้อขายมันได้ในตอนนี้เราจะไม่สามารถซื้อน้ำสีทองแห่งความเป็นนิรันดร์ในเมืองปีศาจโบราณนิรันดร์ได้ ทรัพยากรหลายอย่างของเรา มันอยู่ในระดับปานกลางซึ่งเราไม่สามารถขายมันเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นทองคำนิรันดร์มากมายนักเย่เทียนได้คิดกับตัวเองเขาคิดว่าเขาควรจะทำการตรวจสอบเกี่ยวกับที่ให้กำเนิดของน้ำทองคำนิรันดร์และวิธีการค้นหามันดังนั้นเขาจึงค่อยเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับดินแดนความเป็นนิรันดร์และยังได้รู้ถึงต้นกำเนิดของน้ำสีทองความเป็นนิรันดร์อีกด้วยมันจะกำเนิดขึ้นมาจากบ่อน้ำโบราณนิรันดร์นี่คือสมบัติพิเศษของดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ซึ่งมันจะถือกำเนิดขึ้นโดยการสุ่มในพื้นที่แห่งใดแห่งหนึ่งของดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์บ่อน้ำโบราณนิรันดร์นั้นสามารถให้กำเนิดน้ำสีทองนิรันดร์ได้ด้วยเหตุนี้กอรันจำนวนมากจึงทำการยึดครองบ่อน้ำโบราณนิรันดร์โดยอาศัยบ่อน้ำโบราณนิรันดร์เพื่อทำการเก็บเกี่ยวน้ำสีทองแห่งความเป็นนิรันดร์บ่อน้ำโบราณนิรันดร์ที่ถือกำเนิดขึ้นมาในตอนนี้ย่อมมีเจ้าของอยู่ทั้งหมดแม้ว่าเราจะพบบ่อน้ำโบราณนิรันดร์ที่ไม่มีเจ้าของอยู่ก็ตามเราก็คงจะไม่สามารถรอไหวที่จะให้บ่อน้ำโบราณนิรันดร์ถือกำเนิดน้ำสีทองโบราณนิรันดร์ขึ้นมาเย่เทียนได้คิดกับตัวเองดังนั้นเขาจึงจะทำการขโมยน้ำทองคำนิรันดร์จากบ่อน้ำโบราณนิรันดร์มาอีกทีน้ำทองคำโบราณนิรันดร์นั้นมันมีประโยชน์เป็นอย่างมากต่อผู้ฝึกตนดังนั้นบ่อน้ำโบราณนิรันดร์ที่ผู้ฝึกตนทำการครอบครองนั้นมันแทบจะไม่มีน้ำสีทองโบราณนิรันดร์เลยแต่ในทางตรงกันข้ามน้ำสีทองโบราณนิรันดร์มันไม่ได้ช่วยเหลืออะไรต่อเผ่าพันธุ์แกนแปลงโลหิตมากนักดังนั้นก็ต่างจึงเลือกที่ทำการซื้อขายน้ำสีทองโบราณนิรันดร์จากเผ่าพันธุ์การแปลงโลหิตแท้และแน่นอนว่าเป้าหมายที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเย่เทียนก็คือเผ่าพันธุ์สัตว์นิรันดร์เขาจะทำการแย่งชิงน้ำทองคำโบราณนิรันดร์มาจากเผ่าพันธุ์สัตว์นิรันดร์มันก็เช่นเดียวกันเผ่าพันธุ์สัตว์นิรันดร์มีความต้องการต่อน้ำสีทองโบราณนิรันดร์ไม่ได้สูงมากนักและพวกมันมักจะไม่ทำการแลกเปลี่ยนดังนั้นถ้าหากสัตว์นิรันดร์ครอบครองบ่อน้ำโบราณนิรันดร์ดูมันก็มีความเป็นไปได้ว่ามันจะมีน้ำสีทองโบราณนิรันดร์จำนวนมากมายอยู่ในที่แห่งนั้นดังนั้นในวันต่อมาเย่เทียนจึงทำการสอบถามว่าเผ่าสัตว์นิรันดร์เผ่าพันธุ์ใดเป็นเจ้าของบ่อน้ำโบราณนิรันดร์เผ่านกโลหิตนิรันดร์เย่เทียนได้เรียนรู้ว่าเผ่าสัตว์นิรันดร์นี้เป็นเจ้าของบ่อน้ำโบราณนิรันดร์นอกจากนี้เผ่านกโลหิตนิรันดร์ยังเป็นสมาชิกของเผ่าสัตว์นิรันดร์ขนาดใหญ่ในดินแดนแห่งนี้และความแข็งแกร่งของพวกมันก็น่าสะพรึงกลัวไปอย่างยิ่งและยิ่งไปกว่านั้นเมื่อสังหารนกโลหิตนิรันดร์มันจะทิ้งร่องรอยตาประทับเอาไว้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าที่จะยั่วยุเผ่านกโลหิตนิรันดร์ก่อนหน้านี้เย่เทียนเคยทำตานกโลหิตนิรันดร์จะรุนแรงแต่ไม่ได้ทำการสังหารมันเผ่านกโลหิตนิรันดร์มีบ่อน้ำโบราณนิรันดร์อยู่ในการครอบครองดังนั้นเราจะทำการโจมตีพวกมันเย่เทียนได้ทำการตัดสินใจณดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์เย่เทียนได้ทำการค้นหาร่องรอยของนกโลหิตนิรันดร์เขาตั้งใจที่ทำการสังหารนกโลหิตนิรันดร์ตัวหนึ่งในขอบเขตกระเป็นกระดูกสี่ครั้งจากนั้นจะทำการคารร่างกายของนกโลหิตนิรันดร์ตัวดังกล่าวเพื่อทำการเข้าร่วมกับเผ่าพันธุ์นกโลหิตนิรันดร์ไม่เช่นนั้นถ้าหากเขาทำการคารอกอย่างไม่ใส่ใจแต่ไม่ได้ทำการสังหารฝ่ายตรงข้ามตัวตนของเขาก็คงจะถูกเปิดโปงมันมีนกโลหิตนิรันดร์อยู่เป็นจำนวนมากในดินแดนแห่งนี้ดังนั้นหลังจากที่ทำการค้นหามาเป็นเวลาหนึ่งเขาก็ได้พบกับนกโลหิตนิรันดร์และบังเอิญว่ามันอยู่ในขอบเขตกระเป็นกระดูกสี่ครั้งขอบเขตกระเป็นกระดูกสี่ครั้งอย่างนั้นเลยเราสามารถสังหารมันได้ทันทีแต่เราจะทำการคารอกร่างกายของมันก่อนจากนั้นค่อยทำการสังหารมันซึ่งตัวตนของเราจะสามารถแทนที่มันได้ในทันทีแต่หลังจากที่ทำการสังหารมันแล้วเราจะต้องทำลายร่างกายฮารอกที่แท้จริงของเราเพื่อให้มันไม่ทิ้งร่องรอยใดๆและด้วยวิธีนี้เผ่านกโลหิตนิรันดร์จะไม่สามารถสัมผัสได้ถึงร่องรอยและจะไม่เดินทางเข้ามาเป็นเรื่องปกติหลังจากนั้นไม่นานเย่เทียนก็ได้ทำการขัดลอกนกโลหิตนิรันดร์ตัวนี้ได้สำเร็จจากนั้นเขาก็ทำการโจมตีให้ทันทีเขาได้แทงทะลุร่างนกโลหิตนิรันดร์ตัวนี้ด้วยหอกเทพศักดิ์สิทธิ์โบราณตุ้มนกโลหิตนิรันดร์ตัวดังกล่าวได้ถูกสังหารลงโดยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวโดยไม่สามารถต่อต้านใดๆได้เพราะท้ายที่สุดแล้วพลังต่อสู้ภายในปัจจุบันของเย่เทียนนั้นมันก็อยู่ระหว่างขอบเขตกระเป็นกระดูกหกครั้งและเจ็ดครั้งดังนั้นการสังหารนกโลหิตนิรันดร์ในขอบเขตกระเป็นกระดูกสี่ครั้งมันจึงไม่ใช่เรื่องยากหลังจากที่ทำการสังหารนกตัวนี้แล้วมันก็มีแสงพุ่งออกมาจากร่างกายของมันและได้สร้างรอยตาประทับบนร่างกายของเย่เทียนเย่เทียนได้ทำการยกเลิกร่างกายรักของเขาในทันทีซึ่งมันทำให้แสงดังกล่าวสลายหายไปเช่นกันทำได้อย่างไรจากนั้นเย่เทียนก็ได้ใช้ตัวตนของนกโลหิตนิรันดร์ตนดีเพื่อทำการเดินทางไปยังรังของนกโลหิตนิรันดร์ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงหลังจากนั้นไม่นานเย่เทียนก็ได้พบเข้ากับรังของนกโลหิตนิรันดร์ในที่สุดในเวลาต่อมาเขาก็ได้เข้าร่วมกับเผ่าพันธุ์นกโลหิตนิรันดร์มันมีนกโลหิตนิรันดร์อยู่มากมายเหลือเกินเมื่อเย่เทียนเดินทางเข้าสู่รังของเผ่าพันธุ์นกโลหิตนิรันดร์เขาก็ต้องรู้สึกตกตะลึงว่ากันว่ารังของนกโลหิตนิรันดร์นั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกับสวรรค์และปฐพี รังนกดังกล่าวเปรียบเสมือนกับโลกที่กว้างใหญ่และภายในรังก็มีรูจำนวนนับไม่ถ้วนและรูแต่ละรูนั้นก็เปรียบเสมือนกับโลกใบหนึ่งเย่เทียนที่ทำการค้นหารูของเขาเองผ่านออร่าของนกโลหิตนิรันดร์จากนั้นก็บินเข้าไปภายในปีต่อมาเขาก็ได้ทำความรู้จักกับนกโลหิตนิรันดร์อยู่ในที่แห่งนี้อยู่เสมอและพยายามที่จะสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลของบ่อน้ำโบราณนิรันดร์สติปัญญาของนกโลหิตนิรันดร์นั้นไม่ได้สูงมากนักแต่พวกมันก็สามารถสื่อสารกันได้และด้วยการศึกษาอย่างต่อเนื่องในที่สุดเย่เทียนก็ได้ตำแหน่งของบ่อน้ำโบราณนิรันดร์ในเผ่าพันธุ์นกโลหิตนิรันดร์เย่เทียนได้ทำการเดินทางไปสักพักหนึ่งจนมาถึงสถานที่แห่งหนึ่งมันอยู่ในที่นี้นี่เองเย่เทียนเดินทางมาถึงพื้นที่ที่มีเทือกเขาไร้ที่สิ้นสุดและถ้าหากทำเพียงเดินทางข้ามผ่านเขาว่างเปล่าเขาก็จะมาถึงดินแดนแห่งหนึ่งในที่แห่งนี้มีนกโลหิตนิรันดร์จำนวนมากอาศัยอยู่ในที่แห่งนี้และอีกด้านหนึ่งภายในเทือกเขามันก็มีบ่อน้ำโบราณนิรันดร์ซึ่งเป็นที่อยู่ของนกโลหิตนิรันดร์และนกโลหิตนิรันดร์ที่แข็งแกร่งที่สุดก็จะอยู่ในที่แห่งนี้มันนั้นอยู่ในขอบเขตการแปลงโลหิตเจ็ดข้างในด้านของความแข็งแกร่งเย่เทียนไม่สามารถเทียบกับมันได้แม้ว่านกโลหิตนิรันดร์จะไม่ได้เห็นคุณค่าของน้ำสีทองโบราณนิรันดร์แต่พวกมันจะไม่อนุญาตให้นกโลหิตนิรันดร์ทั่วไปกลืนกินพวกมันเด็ดขาดเพราะท้ายที่สุดแล้วถ้าหากมีน้ำสีทองโบราณนิรันดร์มากเพียงพอมันก็สามารถเสริมรากฐานหรือซ่อมแซมรากฐานกระดังพอที่รับบาดเจ็บได้และเมื่อเย่เทียนเดินเข้าใกล้บ่อน้ำโบราณนิรันดร์นกโลหิตนิรันดร์ที่นอนอยู่ก็ได้ส่งข้อความออกมาออกไปจากที่แห่งนี้ซะนี่คือการขับไล่แน่นอนอยู่แล้วว่ามันไม่อนุญาตให้ตัวตนธรรมดาเข้ามาในที่แห่งนี้ได้เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อวันพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ต่อไปนั้นเป็นอะไรกันแน่นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวครับของครับ